เอสราภาวนาว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าละอายใจเหลือเกินที่จะเงยหน้าขึ้นหาพระองค์ ข้าพเจ้าทำความชั่วยิ่งใหญ่ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษจนถึงวันนี้ พระองค์ปล่อยให้ข้าพเจ้าบางคนรอดชีวิตเหลืออยู่ และ ประทานที่พำนักอย่างปลอดภัย และพระองค์ประทานชีวิตใหม่ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย พระเยซูเจ้าส่งอัครสาวกสิบสององค์ไปประกาศพระอาณาจักรสวรรค์ พระองค์ประทานอำนาจเหนือปีศาจและพลังรักษาโรคและเพื่อให้การประกาศบังเกิดผล พระองค์แนะนำเขาว่า อย่านำสิ่งใดไปด้วย เช่น ไม้เท้า ย่าม อาหาร เงิน เสื้อสำรอง และให้พักในบ้านที่เขาต้อนรับ พระองค์ส่งเราทุกคนไปประกาศพระอาณาจักรสวรรค์ตามกระแสเรียกของเรา ฆราวาสก็เป็นพยานตามฐานะของตน เป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตตามพระวรสาร ส่วนบรรดาพระสงฆ์ก็ไว้ใจในพระเจ้า และเน้นที่เป้าหมายของชีวิตไม่ใช่ตามชีวิตของคนทั่วไป แต่ให้ไปเป็นพยานด้วยชีวิตสมถะเรียบง่ายและยากจนเหมือนองค์พระเยซูเจ้า เมื่อเราเริ่มดำรงชีวิตภายในอย่างจริงจัง เราก็เริ่มดำรงชีวิตภายนอกอย่างเรียบง่าย